อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับผมก็เพิ่งจบไปนะครับกับรายการเสวนา ROC นะครับหรือว่า Ragnarok Classic นั่นเองทางทีมงานนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงรายละเอียด patch ที่จะเปิดนี้นะครับอีกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปสรุปกันนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้พี่ทีมงานที่ออกมาทำรายการไลฟ์นี้ครั้งแรกนะครับคือ จี เอ็ม เก้า เนี่ยคนขวามือเนี่ยเขาเคยทำรายการไลฟ์มาอยู่แล้วนะครับแต่พี่คนซ้ายเนี่ยน่าจะเพิ่งมาทำใหม่นะเขาจะดูตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็มีพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับถ้าใครที่ไปดูไลฟ์เขานะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะครับผมบอกเลยว่างาน live stream เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะมากเลยนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเอามาที่ประเด็นแรกเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดจะมีทั้งหมดสองเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์มายาและบาโฟเมตนะครับยังไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนเป็นเซิร์ฟหนึ่งหรือว่าเซิร์ฟสองนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยรอบนี้ก็จะเล่นที่เซิร์ฟหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเซิร์ฟไหนเป็นเซิร์ฟหนึ่งก็จะเล่นเซิร์ฟนั้นครับต่อมานะครับผม episode ที่จะเปิดก็คือ episode สี่จุดศูนย์ครับแล้วก็จะทำการอัปเดตไล่ขึ้นไปเรื่อยๆทีละ patch ทีละ patch นะครับต่อมาในส่วนของการเก็บเลเวลนะครับสามารถเก็บเลเวลข้ามขั้นได้นะครับคุณเลเวลหนึ่งเนี่ยคุณจะไปตี monster เลเวลเก้าสิบเก้าก็ได้ถ้าคุณสู้ไหวและก็ได้รับ EXP เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยครับไม่ได้เก็บเลเวลแบบขั้นบันไดคลาสสามแล้วนะพูดถึงเรื่องเก็บเวลแล้วก็จะต้องมีตาราง EXP ใช่ไหมครับทีมงานก็ได้เปิดเผยตาราง EXP ออกมาแล้วนะครับเป็นตามนี้เลยนะครับอาจจะดูไม่ชัดนะครับแต่ว่าให้รู้ไว้ว่ามันใช้ EXP ในการอัพเนี่ยน้อยมากๆเลยครับที่เลเวลเก้าสิบแปดไปเก้าสิบเก้าเนี่ยใช้แค่หนึ่งร้อยล้านนะครับเท่ากับสมัยก่อนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ classic เลยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้อย่างนี้มันจะตันไวหรือเปล่านะครับบอกเลยว่า monster เนี่ยก็ให้ EXP ที่น้อยลงด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับน่าจะไม่ได้ตันไวมากนะแต่ทางทีมงานเขาก็ได้พูดในไลฟ์เลยนะครับว่าเราจะให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ได้เลเวลตันช้ากันจนเกินไปนะเพราะว่าจะมีอย่างอื่นในเกมให้ทำด้วยเดี๋ยวจะพูดถึงในหัวข้อต่อๆไปครับเพราะฉะนั้นเรื่องหลอด EXP โบมเนี่ยสบายใจได้ครับต่อมานะครับผมทาง patch นะครับจะมีการเปิดแค่คลาสสอง หนึ่งก่อนนะครับก็จะมีแค่ Knight Hunter อะไรแบบนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับสูงสุดที่เลเวลเก้าสิบเก้า job ห้าสิบแล้วเขาจะค่อยๆทยอยอัพคลาสสอง สองที่เป็น Rogue Crusader อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในช่วงปีหน้านะครับจะเข้าเข้ามาทีละสองคลาสแล้วก็เขาบอกไว้เลยนะครับว่าจะมี high class นะครับแต่คิดว่าน่าจะยังไม่เปิดในวันแรกครับสูงสุดเลเวลเก้าสิบเก้า job เจ็ดสิบครับผมคิดว่าน่าจะอัปเดตในตอนช่วงท้ายๆหลังจากอัพสอง สองเข้ามาครบแล้วนะครับเดาแบบนั้นนะแล้วก็ตีบวกนะครับสูงสุดได้แค่บวกสิบนะครับก็เหมือน classic ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันส่วนตาราง monster เนี่ยจะใช้ monster ตาม เค อาร์ โอ หรือว่า RO ของเกาหลีนั่นเองนะครับอาจจะไม่เหมือนสมัยเรโวนะเรโวเนี่ยอย่างเช่นอนุบิสเนี่ยอยู่ที่สฟิงค์ชั้นสี่อะไรแบบนี้นะครับจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับจะเป็นตามตาราง monster ในแร็คสมัยเกาหลีเลยแต่ว่านะครับหน้าต่าง ยู ไอ จะเป็นแบบใหม่หรือว่าแบบที่เราเล่นกันอยู่ในคลาสสามนี้นั่นเองจะมีระบบค้นหาปาร์ตี้มีระบบ navigation อะไรแบบนี้นะตัวนี้ผมมองว่าดีนะเอาอะไรใหม่ๆที่มันเป็นข้อดีเนี่ยเข้าไปผสมในความ classic เนี่ยผมว่ามันก็โอเคเลยนะครับมันทำให้เล่นง่ายขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบหาปาร์ตี้เนี่ยดีมากๆเลยและนี่ก็คือ World Map ที่เขาจะเปิดให้บริการนะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะจะสังเกตว่าจะมีตัว Glass Helm ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนคุกก็อาจจะเป็น map ยอดฮิตอย่างที่เราเคยไปกันสมัยก่อนก็ได้นะและยังไม่มีจูโน่นะครับเพราะฉะนั้นจะยังเปลี่ยน high class ไม่ได้แน่นอนนะครับจะมีแค่ถึงอัลเดบารันแล้วก็ Glass Helm ครับแล้วเขาก็ประกาศ roadmap การอัปเดตนะครับยาวไปถึงปี สองพั พันยี่สิบสอง เลยนะครับว่าทั้งปีจะมีอะไรอัปเดตบ้าง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูด roadmap นะ เดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดที่ทีมงานเขาเสริมขึ้นมาในไลฟ์ก่อนนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับก็คือว่า critical สามารถติดเบิ้ลได้นะครับอย่างในเซิร์ฟคลาสสามที่เราเล่นกันอยู่นะครับก็จะสนุกสนานกันยิ่งขึ้นนั่นเอง และพูดถึงติดเบิ้ลนะครับบอกเลยว่ามีหมวกงูครับทีมงานเขาบอกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะมาในรูปแบบไหนขายแบบสำเร็จรูปหรือว่าจะมาเป็นกล่องสุ่มหมวกแบบเหมือนก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันตอนเปิดและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยที่จะแตกต่างจากสมัยก่อนก็คือว่าเขาจะมี Instant Dungeon ให้เราลงครับ Instant Dungeon ก็เหมือนเป็น dungeon ส่วนตัวที่เราสามารถจะไปลงคนเดียวก็ได้หรือเป็นปาร์ตี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละ dungeon นะครับเขาจะอัปเดตเข้ามาในแต่ละ อี พี ให้ครับผมซึ่งหมายความว่าเราก็จะไม่ได้มีแต่เก็บเวลหาของอย่างเดียวก็จะมี Instant Dungeon ให้เราล่าของด้วยครับอ่ะแล้วก็มาดูตารางการอัปเดตสักหน่อยนะครับผมจะสังเกตว่า War of Imperium หรือว่า Skill War นั่นแหละครับจะมีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยหรืออาจจะสักหนึ่งเดือนหลังเปิดอะไรแบบนี้นะครับก็ยังอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ แล้วก็มีเกาะเตา มีการ์ดเฮมแบบนี้นะครับแล้วก็มี dungeon อี พี สี่ นะครับแล้วก็ช่วง quarter หนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจเลยก็คือเมืองจูโน่นะครับแล้วก็อัปเดตคลาสสอง สอง เข้ามานิดหน่อยนะ dungeon อี พี ห้า นะครับแล้วก็มี RO League นะครับเป็นเหมือนสงครามที่ต่อสู้เป็นลีกเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพอเป็น quarter สอง quarter สามเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทัวร์นาเมนต์ dungeon อัปเดตอะไรแบบนี้นะครับสิ่งที่ peak เลยก็คือตัว quarter สี่เนี่ยครับมี อาร์ ที ซี ด้วยนะครับหรือว่า Ragnarok Thailand Championship ก็คือเป็นการชิงแชมป์กันในประเทศไทยนะครับหมายความว่าตัว patch นี้เนี่ยจะไม่ได้ไปสู้กับ patch ทั่วโลกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทั่วโลกมันจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ซี หรือว่า Ragnarok World Championship อันนี้เป็นแค่ Thailand Championship ก็คือเป็นการชิงตำแหน่งกันในประเทศนั่นเองแล้วก็บอกด้วยว่าจะมี Big Update ตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะอ่าแล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะครับยังไงก็ไปลงทะเบียนกันหน่อยละกันนะเพราะว่ายิ่งเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้ของรางวัลทั่วกันทั้งเซิร์ฟนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะก็สลักสำคัญทั้งหมดในการอัปเดตเนี่ยมีแค่นี้แหละครับผมทีนี้มาวิเคราะห์กันสักหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเอาแบบสั้นๆแล้วกันนะก็คือจากที่ผมฟังมาเนี่ยนะครับมันคือ patch Revo หรือว่า patch สมัยที่ อี เอ็กซ์ อี ที่เราเคยเล่นกันนะครับแต่ว่ามีการอุดจุดบอดบางอย่างของ patch Revo นะครับเช่นเวลาเราไม่มีอะไรทำนอกจากหาของหรือว่าล่าบอสเขาก็มี Instant Dungeon ให้หรือว่าหาปาร์ตี้กันยากก็มีระบบหาปาร์ตี้ให้มีระบบนำทางให้อะไรแบบนี้นะส่วนรายละเอียดการคิด damage การคิด stat อะไรต่างๆเนี่ยยึดตาม Renewal เป็นหลักนะครับก็สมเหตุสมผลดีเพราะว่ามันเป็น patch ที่ balance ดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนมี Revo เข้ามาผสมด้วยเพราะฉะนั้นบางอย่างจาก Pre Renew เนี่ยก็จะถูกนำเข้ามาใส่ด้วยเพราะฉะนั้นรายละเอียดเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนเกมเปิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่บอกเลยว่า patch นี้เนี่ยผมมองว่าสนุกแล้วก็เล่นได้นานแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกมีตารางการอัปเดตไกลมี Instant Dungeon ให้ลงมีการล่าของตามแบบฉบับ classic แน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจุดบอดของ Revo เนี่ยที่มันไม่มีอะไรให้ทำมากๆเนี่ยเขาก็อุดมาแล้วเพราะฉะนั้น patch นี้เนี่ยคาดว่าเล่นได้นานแน่นอนนะครับแต่จะนานแค่ไหนก็เดี๋ยวมาดูการบริหารจัดการของเขาเอาแล้วกันนะครับผมแล้วใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามไว้ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวคอนเทนต์ดีๆมาอีกแน่นอนคิดถึงเกมเก็บเวลก็ต้องคิดถึงช่องซิก้านะถ้าผมตกหล่นตรงไหนนะครับคอมเมนต์เสริมเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากให้มีอะไรแบบไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย